NICEMCSHOP วิธีการซื้อสินค้า 1. เข้าสู่ระบบ หรือถ้าหากใครยังไม่มีสมาชิก ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนได้เลย 2. เลือกซื้อสินค้าที่เว็บ nicemcshop.com/shop สามารถกดที่รายละเอียดเพื่ออ่านรายละเอียดของสินค้าได้ อย่าลืมตรวจสอบให้ดีว่าสินค้าที่ต้องการจะซื้อมีของในสต็อกหรือไม่ โดยหากเป็นสินค้าแบบปกติ จะแสดงจำนวนสินค้าที่มีตรงนี้นะคะ แต่ถ้าหากเป็นสินค้าแบบหมวดหมู่ต้องกดเลือกซื้อก่อน เพื่อเข้าไปตรวจสอบสต็อกได้ที่ตรงนี้ค่ะ 3. เติมเงิน การเติมเงินจะได้รับเงินในหน่วยของ Point โดยสามารถเติมเงินผ่านทาง True Money หรือ Wallet เท่านั้นนะคะ มีอัตราการเติมเงินเขียนอยู่หน้าเว็บ เติมปุ๊บ รับ Point ปั๊บ ผ่านระบบอัตโนมัติค่ะ 4. เมื่อเติมเงินสำเร็จให้กลับไปที่หน้าเว็บ nicemcshop.com/shop จากนั้นกดซื้อสินค้าที่ต้องการได้เลย โดยหากเป็นสินค้าแบบปกติ สามารถกดปุ่มซื้อตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าหากเป็นสินค้าแบบหมวดหมู่ ต้องกดเลือกซื้อก่อน แล้วก็เลือกสินค้าที่ต้องการ จากนั้นกดเพื่อซื้อสินค้านี้ได้เลย เมื่อซื้อแล้วจะได้รับสินค้าทันทีผ่านระบบอัตโนมัติ เว้นแต่สินค้าที่เป็นแบบ Pre-order แอดมินจะมาส่งของให้ตามเวลาที่เขียนไว้ในรายละเอียด ID ค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้าน NICEMCSHOP กันด้วยค่ะ